สวัสดีครับ สวัสดีเป็นรักแฟน หนองบัวบานที่รักและเคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่ป้าน้องสู่หูทุกคน วันนี้ฟังเขมรเว่าลาวเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีแมวบองโบนกลุ่มคเรียด้วย เราเป็นเขมรบนไม่ใช่เขมรต่ำแล้ว กราบนมัสการหลวงพ่อพระราชการเกษตรครับ ขอบคุณไปทางคุณแม่ดิว ถูกไหม คุณพ่อสมพงษ์ คุณพ่อยงยุทธ คุณสมพร